ชอบวงดนตรี ชอบบอยแบนด์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราก็ต้องตามไปเราตามไปติ่งอย่างเงี้ยเหรอ
คือเราก็ต้องรู้ว่าเขาคนนี้เป็นใครวงชื่ออะไร
ออก step หรือยังพี่เจมส์เริ่มออก step แบบดูคลิปดูอะไร ปั๊บปั๊บ
ยัง
ยังเหรอ
แต่เขาได้เคป๊อปเก่าๆนะคะ
เหรอ ไซเหรอฮะกังนัมอ๋อ sorry อ๋อ
รุ่นนั้นเลย ใช่
ขอบคุณนะคะ
มีโลกอะไรบ้างนะพี่ตูนโลกเสมือนกันโลกความเป็นจริงใช่ไหมสองงาน
Multiverse Multiverse
ว่าจะเป็นหน้านี้เมียคนนี้หน้าคนนี้
มันอยู่ที่ว่าปีไหน
เอาปีไหนดี
ถ้าแบบปีที่แล้วก็จะเป็นจมูกเก่า ปีนี้เป็นจมูกนี้
แล้วเลือกซีรีส์ไหน
ปีหน้าอาจจะ
อาจจะใหม่ก็
อาจจะ
ทุกปี ไม่เคยเบื่อครับเมียคนนี้
รู้สึกไงบ้างคะ
เมียใหม่ทุกปีครับ
เมียใหม่ สวยสวยไม่เหมือนเดิมด้วย
สวยไม่เหมือนเดิม
สวยไม่เหมือนเดิมด้วย
แล้วพี่ตุลเป็นนักข่าวให้แล้วพี่ตุลเคยห้ามไหมเรื่องทำศัลยกรรม
โอ้โหห้ามได้เลย
ชอบชอบชอบ
ก็สวย
แล้วตัวเองก็สวยไง
ขอบคุณครับ